กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับนะกับพี่ซุนคนเดิมนะลูกวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT สามใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านเชิงกลและความถนัดด้านฟิสิกส์นะครับมาทำให้ดูกันอ่านโจทย์ข้อนี้กันครับ ข้อนี้ของเราเนี่ยครับเป็นความถนัดด้านฟิสิกส์แบบจริงๆเลยเพราะมันคือเรื่องของไฟฟ้าจริงไหมลูกนะครับนะอ่านโจทย์กันครับเขาบอกว่าอะไรฮะ ที่สภาวะคงตัวเนี่ยครับมันมีกระแสไฟฟ้า I เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คือหากระแสไฟฟ้า I จริงปะเนาะตัวไหนครับตัวนี้จริงไหมลูกถูกไหมฮะ แต่ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าสภาวะคงตัวคำคำนี้ครับเออบอกมาทำไมอะอะไรคือคำว่าสภาวะคงตัว คืออย่างนี้ครับในวงจรไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับที่เราเรียนกันมาลูกนะครับนะถ้าเกิดว่ามันประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ตัวเดียวนะครับนะหรือจริงอาจจะมีหลายตัวก็ได้แล้วแต่เนาะแต่แบตเตอรี่ธรรมดานะครับเป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยกับพวกตัวต้านทานเอยอะไรพวกนี้ครับงานเราก็ง่ายเพราะว่าไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับกระแสไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่าเดิมตลอดเวลาจริงปะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะดูดีนะฮะอย่างนี้นะเนี่ยแบตเตอรี่กระแสตรงจริงไหมลูกหน้าตาแบบนี้เนาะแต่เราเนี่ยครับดันมีตัวอื่นนอกจากตัว R มาด้วยเช่นอย่างกรณีเรามีตัว C ครับถูกไหมอันนี้คือตัวเก็บประจุถูกไหมลูกหรือต้องเข้าใจเหตุการณ์ก่อนครับว่าตัวเก็บประจุของเราอะครับมันทำหน้าที่อะไรก็ต้องตามชื่อครับมันทำหน้าที่เก็บประจุจริงไหมลูกถูกต้องเนาะตอนเริ่มต้นเนี่ยครับนะฮะมันก็มีกระแสไฟฟ้า I เนี่ยไหลตามปกติลูก แต่ทีนี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปนานๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าไอตัวเก็บประจุเนี่ยครับการที่กระแสมันไหลผ่านใช่ไหมมันก็จะสะสมประจุสะสมประจุไปนะครับนะจากนั้นครับเมื่อมันสะสมประจุไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถึงจุดจุดหนึ่งนะครับประจุจะสะสมในตัวมันเนี่ยจนเต็มละ พอเต็มปุ๊บมันไม่สามารถจะสะสมประจุได้อีกต่อไปแล้วยังไงต่อครับไม่ใช่ว่ามันทำตัวเป็นสายลวดเปล่าๆนะครับไม่ใช่นะฮะไอตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวเก็บประจุของเราเนี่ยครับถ้าเกิดว่ากระแสไหลผ่านมันแล้วตอนนี้ประจุมันเต็มเรียบร้อยละมันจะไม่รับประจุอีกแล้วหรือก็คือว่ากระแสจะไม่สามารถไหลผ่านมันได้อีกแล้วนั่นเองจำไว้เลยนะครับนะที่สภาวะคงตัวลูกตัวนี้ นะครับเราจะบอกว่าไอตัวเก็บประจุตัวเนี้ยของเราอะฮะตัว C เนี่ยครับเออมันจะไม่เก็บประจุอีกแล้วทันไหมฮะหรือก็ตัวนี้ครับมันจะไม่ยอมให้กระแสผ่านนั่นเองลูกอ่ะเขียนว่าไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมให้กระแสคือตัว I แล้วกันเนาะให้ I นะครับเนี่ยผ่าน เมื่อกระแสไหลผ่านไม่ได้เป็นไงฮะมันก็ไม่ครบวงจรจริงไหมลูกเวลามันไม่ครบวงจรเนี่ยครับแน่นอนครับไม่ใช่ว่าแบบว่ากระแสมันไหลออกมาแล้วสมมตินะไม่ใช่กระแสไหลมาปุ๊บอ่ะผ่านไม่ได้ก็คาไว้งี้มันไม่ใช่จริงปะใช่ไหมครับเมื่อผ่านไม่ได้ครับกระแสมันจะไม่ไหลออกมาตั้งแต่แรกหรือก็คือเนี่ยเราจะบอกว่าเมื่อไรก็ตามแต่ครับเจอตัว C ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงแบบนี้นะครับนะที่สภาวะคงตัวนะครับหนูตัดตัว C ออกได้เลยลูก พอตัดออกปุ๊บนะครับสายไฟของเราเส้นนี้ก็จะขาดไปด้วยมันจะเหมือนว่าเป็นสายเปล่าๆแบบนี้กระแสก็ไหลไม่ได้เมื่อกระแสไหลไม่ได้ครับถามว่าตอนนี้ I จะมีค่าเท่าไหร่ลูกมันไหลไม่ได้ก็ตอบว่าอะไรครับตอบว่าศูนย์แอมแปร์ทันไหมฮะก็ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองได้ไหมครับตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับข้อนี้ลูกนะครับก็คือว่าให้เราจำไปเลยว่าที่สภาวะคงตัวนะครับตัว C ของเราเนี่ยหรือก็คือตัวเก็บประจุตัว C เนี่ยเนาะนะครับนะจะครับ ตัดวงจรนะฮะ อ่าคำว่าตัดวงจรนะครับ คือทำให้สายไฟฟ้านะครับนะมันเหมือนเหมือนเหมือนมันจะขาด คือใจจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขาดนะครับโอเคไหมฮะแค่กระแสมันไม่ยอมจะไหลผ่านเนาะกระแสไหลผ่านไม่ได้เราก็บอกโอเค ก็ไม่รู้จะมีสายนี้ไว้ทำไม ก็ดึงออกแม่งเลยแล้วกันทำนองนี้ได้ไหมครับ จบเรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ